สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 24 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้อากาศ บ่ฮ้อนปานใดพี่น้องฝนตก มื้อคืนของก็สิเช้าวันหนึ่งหันพี่น้องฝนตกมื้อคืนนี่เอามื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข จากแม่วันริมโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แม่วันเราฝันเห็นตัวเลข3ตัวอยู่ในฝ่ามือของแม่นางนอนนะคะพอดีแม่วันเราขึ้นเหนือไปกราบ แม่นางนอนนะคะอยู่ถ้ำขุนน้ำนางนอนเนาะพี่น้องเนาะไปทั้งเชียงรายไปเที่ยวเนี่ยแหละพี่น้องเราข้ามไปประเทศพม่าพร้อมนะคะบัดนี้เราฝันนะคะแม่วันเราฝันเห็นตัวเลข3ตัวอยู่ฝ่ามือนะคะฝ่ามือของแม่นางนอนเพิ่นยกให้เบิ่งเป็นตัวเลขแดงจึ่งคึ่งเลยเด้พี่น้องอันนี้แดงอีหลีนะคะพี่น้องคะแอดบ่ได้เว้าเล่นแม่วันเล่าสิบอกสู่ฟังพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะตัวเลขของแม่วันริมโขงที่แม่วันนำมาฝากนะคะสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ แม่วันคะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะมื้อนี้มากับสายฝนมื้อนี้ มาถาม
มา
<laughs> รัฐบาลไทยด้วยค่ะแม่วัน
เออรัฐบาลไทยนั่น อันลงโตที่แม่ไปเหนือสาหันไปกราบไปทำบุญให้เพิ่นนะ
ค่ะ
อันแม่นางนอนเพิ่นให้ ฝันว่าเพิ่นนั่นมาเขียนเลขให้แม่ว่าแม่ไปทำบุญให้เพิ่นแล้วพอดีแม่ก็เลย กลับขึ้นมานอนเนาะตอนกลางคืนนะไป ทำบุญให้เพิ่นแล้วแม่ก็เลยเข้าไป โดยไปทำบุญอยู่วัดนั่นวัดนี้จังซี้นะ
ค่ะ
แม่เขามานอน แม่ก็เลยฝันว่าเพิ่นมาหา ฝันว่าลูกเอ้ยเพิ่นว่า อยากได้อยู่บ่โชคลาภนะว่าเพิ่นว่าจั่งซี้นะแม่ก็เลยว่าอยากได้อยู่แหน่จังมาก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
อันมาฮอดแล้วก็ให้แหน่กว่าก็เลยว่าสิให้ตัวใดก็ให้แหน่ อย่าสิให้หลายโตใด แม่ก็เลยเว้านำเพิ่นแนวนี้น่ะ
ค่ะ
มันก็เลขตัวเดิมนั่นแหละเพิ่นก็ว่าจั่งซี้แต่ของปู่ตัวเดิมนั่นแหละเพิ่นก็เลยว่าเอ้า เอาให้เบิ่งแหน่ตัวเดิมมันคือของเพิ่นน่ะมันคือตัวสิได้แม่ก็เลยว่านะ
ค่ะ
เพิ่นน่ะบอกแม่ขึ้นไปนั่งอยู่ในหม้อง อันมักขี้หินนั่นข้างพ่อแซมอะนะ
อืมค่ะ
แม่ก็ไปนั่งอยู่ในหม้องศาลาตามพ่อแซมนั่นแหละมันมีมักขี้หินอยู่พะลานหนึ่งในหันแม่ก็ไปนั่งอยู่ในหันในฝัน
ค่ะ
ไปนั่งเนี่ยเพิ่นน่ะออกมาเบิดทั้งนั้นก็สิแม่น เบิดทั้งสองเพิ่นหันแต่ว่าบัดเพิ่นได้ย่างเป็นคู่มาหาแม่เนาะ
ค่ะ
ย่างผาบมาย่างผาบกันมา ทั้งผู้ชายทั้งแม่หญิงก็สิแม่นพ่อแซมกับแม่นางนอนนั่นแหละ
ค่ะ
มาเลย เพิ่นเลย นั่งอยู่นี่นะเพิ่นว่าเดี๋ยวคนเขาจะมาเอาหวยกับเจ้าเพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
เอาหวยนำแม่คือบ่มีอันนำลูกคือบ่มีลูกก็สิถาเอานำแม่นี่แหละก็เลยว่านั่งอยู่นี่แหละเพิ่นว่า เดี๋ยวคนเขาเยอะเขากำลังขึ้นมาเพิ่นว่า แม่ก็นั่งอยู่หั่นแหละนั่งเคิงไปเคิงมาแล้วเขาเจ้ารถลังขึ้นมาแบบว่าเขาเจ้ามาเที่ยวหั้นนะ
อืมค่ะ
มาแบบมาเที่ยวมาหยังนี่แล้วมาฮอดแล้วเขาเจ้าเลยเอิ้นใส่ มาเอาเลขนำนี่แล้วเดี๋ยวนี้มาเอาหวยนำนี่แล้วลางคนก็มาเอาตัวเลขเอาโซ่มันหยังก็เว้าไปคนมันได้หลายนะ
ค่ะ
ไอ้คนหลายเว้าเนาะแม่ว่าโอ้ยมาเอานำนี่ได้อันนี้มันสิมีให้ บางคนก็เว้าไทยบางคนก็เว้าลาวใส่แม่นั่นนะแม่ก็นั่งฟังอยู่ แล้วว่าหวยอยู่กับเจ้านั่นแหละโชคอยู่กับเจ้ามาขอหน่อยขอหน่อยเพิ่นว่า
ค่ะ
เขาฮ้องใส่บัดนี้แม่เลยว่าเอ้าขอก็บ่มีตัวอื่นแล้วเลขนั่น ก็มีแต่ของปู่นาคหั้นแหล้วเลข <laughs> ยังว่าอยู่นะ
ค่ะ
ก็ให้ไปเด้ๆเลขปู่นาคก็ได้ไหมอยากได้สองตัวนี่ มีคนหนึ่งว่ามันเยอะไม่มีตังค์ซื้อเขาเลยว่าจังซี่นะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าเอ้า มีคนเว้าออกไปจังซี่นะคือบ่แม่นแม่เว้ามีคนเว้าออกไปฮ้องใส่เขาเจ้า
ค่ะ
เออถ้างั้นก็เอาของปู่ไปสินะ19น่ะ ก็เลยว่า
19
เออ
ค่ะ
19แล้วเอาของปู่นั่นแหละ เออมีพอดีผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าเออนี่แหละ19เนี่ยเป็นเลขที่ชอบมากที่สุด แกก็เดินไปนะบัดนี้
ค่ะ จ้ะ
เดินลงไปพอดี แม่ก็เลยลุกว่าปรากฏในฝันน่ะก็เลยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาก็เลยหันหน้าไปหาเพิ่น เพิ่นก็ยืนเรียงกันอยู่สอง ผู้หญิงกับผู้ชายนะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เฒ่าบ่หนุ่มคนสิประมาณ60กว่านี่แหละ
ค่ะ
เบิ่งหุ่นเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ก็สิแม่น เจ้าที่เพิ่นนะหันแหละเนาะ
ค่ะ
เดินลงมาบัดนี้ว่าเขาเอาแล้วเขาโลโหตั้งโลดเนาะโหเบิดคนมาน่ะว่าได้แล้วได้แล้วแล้วพากันโหเขาโลดเดินลงไปจังซี่นะ
ค่ะ
เดินลงไปแล้วบัดแม่เนี่ยเดินลงไปเพิ่นเดินเอิ้นนำแม่ว่านะกลับมานี่หน่อยเพิ่นว่า นี่ก็เลยอ้อยหน้ากลับคืนมาเพิ่นว่า มันมีบนมีล่างนะลูกเพิ่นก็เลยว่าจังซี่นะ
ค่ะ
แม่จะให้อีกตัวหนึ่ง ไปพิจารณาเอาเพิ่นว่า ก็เลย ยกฝ่ามือเพิ่นขึ้นให้แม่ฝ่ามือข้างหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยเห็นเป็นตัวเลขมันแดงงามในฝ่ามือเพิ่นนะ
ค่ะ
เออ530
530
เออคู่เดียวเท่านั้นในมือเพิ่นน่ะ
โอนอันที่เห็นแดงๆนี่คือ530นะคะ
เออ530เพิ่นยกฝ่ามือให้แม่เบิ่งเพิ่นน่ะโบกมือคือสั่งเฮานี่นะ
ค่ะ
เพิ่นว่าอยู่ในนี่แหละเพิ่นว่าพิจารณาเอาห้วยข้อยก็ว่าแต่พิจารณามันก็เลขตัวเก่านี่แหละแม่ก็เลยตอบเพิ่นแนวนี้นะ
ค่ะ
ก็คือสิเลขปู่50เนาะ
ค่ะ
เออบัดนี้ แม่ก็เลยสะดุ้งเพิ่นก็บ่ตอบหยังแม่แม่ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาแม่ก็เลยมาเพิ่นคือให้เลขตัวเก่าตัวเดียวกันอยู่ใน50อยู่นั่นนะบัดตัวล่างเพิ่นให้19อยู่เดะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้แม่ก็เลยมาคิดพิจารณาแล้วบัดนี้แม่ขึ้นไปดอยบัดนี้แม่ก็เลยไปซื้อเบิ่ง5005กับ30
ค่ะ
30แม่ซื้อลอตเตอรี่ลงมาคืนสองมามาฝันอีกมาฝันน่ะว่าเขาเอาให้ไปเอาเนื้อบัดนี้นะ
ค่ะ อืม
มาว่ามีงานมีหยังน่ะไปแล้วก็เขาก็ซอยเขาแล้วก็สิกินข้าวรถบ่ทันได้กินนะบัดนี้เจ้าของบ้านมันน่ะว่าไอ้วันเด้ยอันเจ้าบ่ทันได้กินข้าวกันเจ้าพันได้อยากน่ะเจ้าไปเอาเด้อกับข้าวน่ะห้วยกูก็สิเอาเนื้อนี่แล้วมาเฮ็ดกินอยู่เรือนกูน่ะเลือกเอาโลดมันว่า
ค่ะ
แม่ก็เลยไปจกเอาเนื้อในถังน้ำแข็งมีแต่เนื้อขาลายสามท่อน
อืม
เอาสามก้อนน่ะก็ไปเอาพวกเล็กเขาอีกถุงบักใหญ่
ค่ะ
แล้วเอามาเอาออกมาจากเรือนเขาบัดนี้ออกมาจากเรือนเขาแหละอันผู้หนึงเผอิญนั่นผ้าห่มเจ้าคือบ่เอาผ้าห่มเก่าเจ้านั่นเจ้าเอามาไว้เจ้าคือบ่เอามาซักผ้าห่มเจ้าห่มแต่ก็เขาเอามาให้แม่อีกสามผืนผ้าห่มหน่อยเลยเขาสามตัว
อืม ค่ะ
ก็เลยเว้านำเพิ่นซำนี่ให้สามโตดีบ่ย่าก็เลยตอบเพิ่นนั่นนี่นะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยหันหลังใส่แม่เลยเพิ่นก็บ่เว้าบ่หยังเลย
ค่ะ
แม่ว่ามันลงตัวนี้ได้เพิ่มเอาของยาอันแม่นางนอนน่ะเพิ่ม
ค่ะ
มันก็อยู่ในเลขตัวเก่าหั่นเด้เพราะว่าแม่ตั้งมือล่างหัวเลขนั่นก็ใส่อยู่เนาะ530นั่นเออ350นั่นเนาะเฮาก็ใส่อยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะแม่วัน
เออบัดนี้แม่ก็ว่าหันมันบ่มา50กับ30นี่เด้ดิประมาณนี้นะเพราะก็คันแม่นว่ามันมา50นี่ก็คันเพิ่นบ่บังเฮานี่ก็แม่นว่าเลขแม่เขาเนาะแม่จังได้เนื้อได้หยังเนาะ
แม่นค่ะแม่วัน
เออเพราะว่าแม่ซื้อแล้วแม่กะว่ามันนอนได้ซื้อ30นั่นได้4ใบ
ค่ะ
50นั่น2ใบ05 2ใบ
อืม
ซื้อนั้นมาแล้วแม่ก็ฝันว่าแม่ซื้อใต้ดินไว้มื้อนั้นอันน้ำร้านเส้นเบิ่งน้ำร้านมื้อนั้นก็ฝันว่าเขาคนเหนือมาให้น่ะนะมื้อนั้นก็มื้อข้อยเว้ากับเจ้าน่ะ
จ้า
เออ เอาลงของยาแม่นางนอนส่ำนี้แหละหาเพิ่นโผดเฮา
ค่ะได้ค่ะแม่วัน
เออเพิ่นว่าตัวเก่านั่นแหละแต่ของปู่เพิ่นก็ให้ตัวเดิมเพิ่นบ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
มาเน้นอยู่ในก็เน้น50คือเก่าหั่นแหละกับ เอามาเพิ่มแค่30กับ19นั่นแหละของปู่กับของอันนี้นะ
มื้อนี้ก็สิมี19กับ530บ่ค่ะแม่วัน
เออสามตัวน่ะเอา530นั่นซะในฝ่ามือเพิ่นน่ะที่เพิ่นเฮ็ดแดงจึ่งคึ่งให้แม่เบิ่งน่ะ
ค่ะ
กับ19 ล่างน่ะเพิ่น
ค่ะ
เออเพิ่นฮ้องใส่ว่า เขาขอนะเลขสองตัวนั่นแม่ก็เลยว่าให้เขามีแต่19เลขปู่นั่นแหล้วก็เลยว่าจังซี่นะเขาเลยพากันโห่ตั้งโลดนะ
ค่ะ อืม
เออก็เน้น19กับ530แล้วก็30 50เท่าเก่าหั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่นี่แหละเลขเพราะอยู่ในหลักนี่แหละคันแม่นว่าอยู่ในตัวของปู่เอาให้ก่อนน่ะมันก็มีแต่แค่50กับ95เนาะ
ค่ะ
56คลิปนั่นน่ะก็ส่ำนั้น เพราะว่า56แม่ยังบ่ซื้อมันหาบ่ได้
อืมหาบ่ได้แล้วค่ะแม่วัน
หาบ่มีเลย56น่ะ
อืมค่ะ
ลอตเตอรี่ก็19ก็บ่มีแม่มาได้อยู่เชียงรายเนี่ยมาเอาอยู่เชียงรายนี่แหละ
ค่ะ
เออ พอดีว่าก็มีสามนั้นมื้อแม่เสี่ยงนั่นได้แต่50กับ30
ค่ะ
ของคืนที่ให้นั่นได้ซ้ำนั่นเด็กนั่น
ค่ะ
แม่ก็เลยฝันได้ของสามอันหัวเด็กมันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างได้นี่แม่ว่า
อืม
ว่าบ่เข้าสามโตวเข้าบนเข้าล่างคือโลกก่อนเด้อเพราะว่าแม่ฝันได้ของสามมีสองเทื่อคือกันนั่นนะ
ค่ะ
เที่ยวก่อนก็ฝันได้ของสามอย่างสองเทื่อเนาะสองคืนเนาะ
อุ้ยคักขนาดเนาะเมื่อวานไอ้ เที่ยวก่อนเนาะแม่วันเนาะ
เออเพิ่นก็เข้าบนเข้าล่างคือกัน อันนี้ข้อยก็ฝัน คืนใดก็ฝันได้แต่ของสามอันสามอันนะคะบ่เข้าสามโตก็คือเข้าบนเข้าล่างนะเลขนะ
เออค่ะแม่วัน
แต่ที่นี่หนักๆนี่ก็คือ5005กับ95อันโตของปู่น่ะแม่นี่น่ะตัวอื่นแม่รอง
ค่ะ
อัน รองก็ ลดลงมานิดหน่อยเนาะบัดนี้โตนี้นั่นโตของแม่นางนอนนี่ที่แม่ไปทำนี่
ค่ะ
คือแม่นี่มี530ของเพิ่นตรงๆเลย
เออค่ะแม่วัน
สองตัวแม่ก็ตาเหล่น30 50 05แม่เอาโทรกันเพราะว่าเพิ่นให้เบิ่งคักๆแดงงาม
ค่ะ อืม ค่ะ
ลงมาบัดนี้บัดแม่มาบัดนี้กลับมาอีกเนาะกลับมาแล้วมานอนมาในรถมาฮอด จังหวัดเพเนี่ยปรากฏว่ามาหลับอยู่หั่นน่ะมาสิมาสะดุ้งตื่นอยู่เพชรบูรณ์
ค่ะ
แม่ก็ฝันว่าเพิ่น ให้ขึ้นไปทางน่ะงามงามขึ้นไปนั่นว่าขึ้นไปในเขาหรือขึ้นไปไปฮอดวางกลางเพิ่นน่ะว่าให้หยุดแค่นี้ไม่ไปไม่ให้ไปไหน
ค่ะ
ให้หยุดอยู่ตรงที่โค้งนี่แหละเพิ่นว่าสะพานอันหนทางมันเป็นโค้งขึ้นในภูเขาน่ะนะปรากฏว่าน่ะ
อ่า ค่ะ
เพิ่นก็ได้ให้แม่ว่าหยุดอยู่หั่นบ่ให้ขึ้นบ่ให้ลง
ค่ะ
เลขบ่ขึ้นบ่ลงแม่ว่าเลขบ่ขึ้นบ่ลงเป็นตัวตรงของเพิ่นโลดนะ
อืมค่ะแม่วัน
ถ้าเขาเป็นตัวตรงค่ะสิเข้า59ก็สิตรงจังสิบ่เป็นกราฟจังซี่นะความหมายแม่ว่านะ
ค่ะ
ถ้า30 50ก็คือสิบ่เป็นกราฟแม่คิดจังซี่นะ
ค่ะ
นี่ก็ได้ไปยืนอยู่ในหมองทางโค้งอะเพิ่นว่าจะไปไหนห้ามขึ้นห้ามลงเพิ่นว่ายืนอยู่ตรงนี้เพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
เออแม่ก็เลยสะดุ้งเออถือก็ได้นางเอ้ยซ้ำนี่ได้เลขบ่มีอีก
อืมค่ะแม่วันได้ค่ะแม่วัน
เอาซ้ำนี่เด้อไทยเด้อ
ค่ะมันก็เป็นตัวเก่าที่แม่วันให้มาแล้วเนาะ
มันเป็นเลขตัวเก่าเนี่ยเออเป็นเลขตัวเก่าเนี่ยพอเพียงว่าของยาเพิ่นเพิ่มขึ้นมา30
อืม
530ก็บ่แม่นเพิ่มมื้อนะเฮาก็ลงอยู่เนาะ 350เนาะ
แม่นแม่น แม่นค่ะแม่วัน
มันไปมันก็เป็นโลกตัวเดียวกันว่าสิว่าซั่น
ค่ะ จ้ะแม่วัน
ไปตั้งไหว้เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดขันงามเพิ่นเฮ็ดขันเพิ่นก็บ่ได้ซูนได้ติงหยัง
ค่ะ
เพิ่นสันเพิ่นก็สันงามนะบ่แบบว่าบ่กระจักกระจายนั่นนะ
ค่ะ
เออเพิ่นก็เฮ็ดให้งามแม่ไปนั่งเบิ่งอยู่น่ะก็ได้
ค่ะ
จ้าเอาแค่นี้ละเบิ่งแล้วรวย
จ้าจ้าแม่วันขอบคุณแม่วันหลายๆค่ะ
ในพญาพุทธเห็นอยู่บ่รูปน่ะ
พญาครุฑ พญาครุฑไปเห็นพญายมอยู่ค่ะ
เห็นแต่พญายมเพิ่นอยู่ข้างๆกันเนี่ยไม่มากดเบิ่งลูกมันมาได้เบิ่งให้หลานน่ะมันบ่ติดบ่เห็นเพิ่น
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แม่วันมีแนวทางมาฝากนะคะพี่น้อง เห็นเป็นโตเลยนะคะอยู่ฝ่ามือนะคะของแม่นางนอนนะคะพี่น้องคะคือ530นะพี่น้องเด้อ530นะคะ530แล้วก็19นี่เป็นตัวเลขที่แม่วันเราบอกคนในความฝันนะคะ19ค่ะพี่น้องคะ ส่วนข้างล่างนี่นะคะเป็นตัวเลขที่แม่วันเราลงก่อนหน้านั้นแล้วก็มาตรงกันกับของแม่นางนอนนะคะก็เลยเขียนไว้ให้พ่อแม่พี่น้องพร้อมนะคะ30 50 05แล้วก็56นะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ให้พิจารณาเบิ่ง นะคะสำหรับงวดมือวันที่1เดือนมิถุนายนนะคะที่แม่วันเรานำมาเว้าสู่ฟังนะคะแล้วก็ฝันดีนะคะพี่น้องแม่ว่าเราฝันดีนะคะ ตามที่แม่วันเราเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อให้พิจารณาเบิ่งค่ะตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับแนวทางคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ค่ะจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับแนวทางในคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ใส่วิจารณญาณในการตัดสินใจที่สิซื้อหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลข แนวทางดีๆแบบนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแม่วันริมโขงค่ะพี่น้องคะ เอาคลิปนี้นะคะ แนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ จากแม่วันริมโขงค่ะ ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของแม่วันก็มีเพียงซ้ำนี้พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ